สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมาหาหน่อไม้เรียงแถวอีกเลยเด้อจ้ะพุ่นน่ะ เพิ่นสิยาวไปพูนเนาะ พุ่น อยู่พุ่นอีกสองหนอเนาะสามหนอเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะฝนตกเด้อจ้ะ โอ้โห อ่อนๆงามๆไหมจ้ะ <laughs> สวยคัก งามไหมจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ ฝนตกแล้วจ้ะ <laughs> เอิญเพิ่งจะได้ออกบ้านเที่ยงกว่าแหละเด้อมาเล่นี่ ตกทั้งคืนจ้ะ บ่หยุดเลย <laughs> ใหญ่หลาย นะจ๊ะ เนาะ งามคักจ้ะพี่น้องจ้ะ งามเนาะ นี่แต่งามๆ ขาวๆ สวยๆ เพิ่นจะถ่ายห้างหมูป่าให้เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นวิ่งออกไปจากนี่แล้วจ้ะ เนี่ย ป่าหน่อไม้ที่เอิ้นหา สับหน่อไม้อยู่โปกโปกก็อยู่แถวนี่แล้วจ้ะ <laughs> นี่อะจ้ะพี่น้องจ้ะ เออ ฝนมาแล้วแม่จ้ะพี่น้องจ้า <laughs> กระเด็นกระดอนวะจ้ะ นี่จ้ะ ป่าแถวนี้ปกติอันเห็ดปวกเพิ่นสิออกเลยจ้ะ ปีนี้บ่ออก แปลกมาก โอ้โห งามไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ ขาวๆ ใหญ่ๆ เบิ่งนะ หวานเด้หน่อไม้นี่ <laughs> แซ่บ งามๆ จ้ะ เอิ้นหันเอาไปขายแต่หน่อนางดินน่ะจ้ะ หน่อยาวเอิ้นกะ โอ้ยเนาะ อยู่ในไหม หน่อยาวเอิ้นกะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ ไว้ขายเนาะ โอ้ บักใหญ่เนี่ย หน่อไม้ปักกิ่งนี่เพิ่นสิงามเนาะ นี่จ้ะ สวย ยาวจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า ป่าที่เอิ้นหามื้อนี้เนาะจ้ะ เพิ่นบ่รกบ่น่ากลัวบ่หยังเนาะ เพิ่นอยู่ติดถนนเนาะจ้ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะ ป่าหน่อไม้ยาวไปพู้นเด้อ <laughs> ไปเบิ่งกันต่อเลยจ้ะ ฝนก็ตก <laughs> หน่อไม้ก็อยู่ใน เนาะจ้ะ อึบ <laughs> อึบอีกอะ จ้ะ ยาวเบิดไหมจ้ะ อันนี้เลาะถนนเด้อจ้ะ เอิ้นบ่ได้มาโดนเนาะ จ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม พันธุ์สิมีสองสายพันธุ์เด้อจ้ะ เอิ้นหามานี่ มีน้อยกับใหญ่เด้อจ้ะ ฝนตกเอิ้นไปบ่เป็นเลยจ้ะ หน่อใหญ่แล้วจ้ะ ใน โอ้ คุณน่ะ หน่อไม้พันธุ์ปักกิ่งจ้ะอันนี้ <laughs> ดังปุบนหนึ่งเนาะจ้ะ จ้ะ พันธุ์ปักกิ่งจ้ะนี่ ยาวเบิดละจ้ะ จ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เบิ่งฝนเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นบ่ยอมหยุดเลยเด้ นี่จ้ะหน่อไม้ของเอิ้นเนาะจ้ะ หน่อไม้หั้นหลายอยู่จ้ะ แต่ฝนเพิ่นไล่เนาะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนาะจ้ะ อันนี้หน่อไม้พันธุ์ปักกิ่งเด้อจ้ะ อันนี้หน่อไม้ไข่ดำ อันนี้หน่อไม้นางดิน <laughs> ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็สะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ